เคยสงสัยไหม เสียงตามสายที่เราได้ยินทุกเช้ามาจากไหน มันไม่ได้มีคนไปนั่งประกาศสดๆ ทุกบ้านนะ เบื้องหลังมันคือเทคโนโลยีล้วนๆ เริ่มจากห้องส่งเล็กๆ ที่มี microphone เครื่องผสมสัญญาณเสียง และคอมพิวเตอร์ เจ้าหน้าที่ก็จะประกาศข้อมูลข่าวสารต่างๆ ลงไป จากนั้นสัญญาณเสียงจะถูกส่งไปยังเครื่องขยายเสียงขนาดใหญ่ ซึ่งทำหน้าที่เพิ่มกำลังสัญญาณให้แรงขึ้น เพื่อส่งไปตามสายไฟ เอ๊ะ แล้วสายไฟบ้านเราเกี่ยวอะไรด้วย เกี่ยวสิ บางที่ใช้สายไฟเดิมนี่แหละ เป็นตัวนำสัญญาณเสียงไป แต่ก็มีบางระบบที่ใช้สายสัญญาณเฉพาะเพื่อคุณภาพเสียงที่ดีกว่า พอสัญญาณวิ่งไปถึงบ้านแต่ละหลัง มันก็จะถูกแปลงกลับมาเป็นเสียงผ่านลำโพงที่ติดตั้งไว้ตามจุดต่างๆ เท่านี้แหละเราก็ได้ยินเสียงตามสายแล้ว จริงๆ แล้วมันก็คล้ายๆ กับระบบกระจายเสียงวิทยุ เพียงแต่ใช้สายไฟเป็นตัวนำสัญญาณแทนคลื่นวิทยุ สรุปง่ายๆ คือ เสียงตามสายเป็นเทคโนโลยีที่ช่วยให้ข้อมูลข่าวสารเข้าถึงชุมชนได้ง่ายและรวดเร็วนั่นเอง เข้าใจยัง